สวัสดีครับตั้งนะครับคือช่วงเนี้ยทำคลิปสั้นเยอะใช่ปะแล้วคอนเทนต์ที่มันมีคนสนใจเยอะมากที่สุดก็คือคอนเทนต์เกี่ยวกับพวกชุดมหาลัยครับ ก็เลยว่าจะย่อยคลิปสั้นที่เป็นพวกมหาลัยมารวมกันในคลิปยาวคลิปนี้คลิปเดียวคอนเทนต์มันก็จะเป็นประมาณแบบชุดมหาลัยขัดใจพี่ระเบียบอะไรเงี้ยคือแต่งตัวไปมอยังไงให้มันดูมีอะไรมากขึ้นให้มันดูดีให้มันมีแฟชั่นมีลูกเล่นดูเท่เดินเข้าไปแล้วแม่งออร่าพอมันเป็นชุดนักศึกษาแล้วอะก็คือมันต้อง fix แล้วว่าเสื้อข้างในมันต้องเป็นเสื้อเชิ้ตขาวมันไม่สามารถที่จะใส่เสื้ออย่างนี้ไปมอได้ใช่ปะมันก็จะมีแค่อะไรมีแค่เสื้อคลุมแล้วก็กางเกงที่มันสามารถปรับเปลี่ยนได้นิดหน่อยเสื้อคลุมก็เลยจะเยอะนิดนึงแล้วก็กางเกงมันจะมีแค่ประมาณ3สีที่สามารถใช้ได้ในมหาลัยจริงๆที่ตัวผมเองเคยใส่ใช่ปะขอพูดก่อนนิดนึงทุกคนผมไม่สบายนะครับประมาณ 4-5 วันก่อนไม่สบายเป็นไข้ทอนซิลอักเสบมันก็เลยเสียงจะอย่างเงี้ยแล้วถ้ามันเผลอมีเสียง <laughs> สูดน้ำมูกก็ต้องขอโทษด้วยเดี๋ยวจะพยายามตัดออกกางเกงมันจะมีอยู่ไม่กี่สีที่เราสามารถใช้ได้จริงในมหาลัยเว้ยก็อย่างที่ใช้บ่อยที่มอเลยที่ไปมอเลยก็จะเป็นสีประมาณนี้สีเบจเบจครีมครีมสองแบบนี้ก็คือจะต่างเนื้อผ้ากันนะทุกคนแล้วก็ที่จะใช้บ่อยรองลงมาสียีนกับสีกรมสีกรมนี่ยังไงก็ใส่ได้ยีนนี่ยังไงก็ใส่ได้เพราะหลายๆมอก็ใส่กันในกรณีที่ปลดระเบียบแล้วนะซึ่งมันไม่รู้ว่าตอนเนี้ยสังคมมหาลัยมันจะมีรับน้องคุมกฎระเบียบปลดระเบียบอะไรกันอยู่ไหมนะรุ่นเรามันมีไงปลดระเบียบแล้วก็ใส่ชุดอย่างนี้ได้แล้วก็อีกสีหนึ่งที่สามารถใส่ได้เลยก็คือสีเทาครับคืออยากให้ตีไปเลยว่าสีเทากับสีดำมันคืออันเดียวกันนะ เพราะว่าไม่ได้หยิบมาสีเทาก็เป็นสีประมาณนี้เป็นสแล็กยังไงก็ใส่ได้อยู่แล้วแล้วก็ชุดมหาลัยก็มีหลายแบบเดี๋ยวไปดูกันแต่ละลุคแล้วกันเนาะแล้วก็สิ่งที่จะ fix ไว้อีกแบบหนึ่งก็คือรองเท้าผ้าใบสีขาวจะใช้กับทุกชุดนะฮะอันนี้เป็นของมูจิมีคนซื้อตามเยอะอยู่นะคู่เนี้ยมันลดราคาอยู่ตลอดเลย <laughs> ไม่รู้ว่ามีจะหยุดลดวันไหนของมูจิเข้าไปทีไรก็เห็นแต่ลดอยู่ตลอดแล้วก็ที่เคยบอกไปตรงแผ่นรองเท้ามันอะทุกคนเห็นป่ะมันจะมี curve คือถ้าใครเท้าแบนอะก็ลองใส่เดินดูก่อนเพราะถ้าใส่ไปเยอะๆแล้วมันเจ็บเท้าอย่างผมอะเจ็บเท้าเจ็บโคตรแต่ก็ฝืนใส่จนมันชินแล้วมันไม่เจ็บแล้วนะครับอันแรกจะใส่เป็นเสื้อตัวนี้เป็นเสื้อของซาร่าซื้อมานานโคตรแล้วแล้วก็มันจะเขียนไว้ว่าตรงเนี้ยมันจะเขียนไว้เลย slim fit ใครไม่ชอบรัดรูป ข้ามลุคแรกไปได้เลยรัดหมายถึงว่าประมาณเนี้ยประมาณเสื้อตัวเนี้ยที่มันจะแบบรัดช่วงอกรัดช่วงแบบต้นแขนอะไรเงี้ยให้มันดูมีทรงอ่ะถ้าทุกคนสังเกตดูดีๆพอมันกระทบแสงอ่ะมันจะเป็นเงา แล้วก็โคตรดีตรงที่มันไม่ต้องรีดเว้ยมันแทบไม่ยับระหว่างวันก็ไม่ยับคือซักเสร็จอบเสร็จแล้วก็ได้เลยคือมันแห้งเลยเว้ยโคตรดีดีมาก ความวุ่นวายของเสื้อตัวนี้ก็คือกระดุมอ่ะมันจะอยู่ถึงแค่ประมาณอกแล้วตรงนี้มันก็จะไม่มีกระดุมซึ่งมันเป็น detail เล็กๆที่ทำให้มันแตกต่างจากทุกคนแต่มันก็ยังถือว่าเป็นเสื้อเชิ้ตอยู่แต่เป็นเสื้อเชิ้ตกึ่งๆอ่ะไม่เชิงเสื้อเชิ้ตขนาดนั้นคอเสื้อจะเป็นคอจีนนะครับแต่ผมไม่ค่อยชอบคอจีนรู้สึกว่าคอสั้นแปลกๆไงไม่รู้ก็เลยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ก็เลยจะพับลง เนี่ยฮะก็เลยจะพับเบาๆให้มันเป็นทรงประมาณนี้แทนแต่ถ้าพูดถึงความอึดอัดตัวนี้ไม่อึดอัดนะฮะมันยืดมากแล้วก็ไม่รั้งอะไรทั้งนั้นมันสามารถใช้ชีวิตได้ตามปกตินั่นแหละถือว่าเป็นเสื้อที่ดีตัวหนึ่งเลยซาร่าจำราคาไม่ได้ด้วยไม่รู้ว่ายังมีขายอยู่ไหมเพราะว่าซื้อมาหลายปีแล้วเหมือนกันพอเสื้อมันเรียบอ่ะก็เลยอยากเลือกให้มันออกเนี้ยบนิดนึงจะใส่เป็นกางเกงของยูนิโคตัวนี้ครับเป็นสแล็กยืด ทรงกระบอกเล็กไม่ชัวร์ว่าหลายคนรู้ไหมนะแต่ว่าช่วงเนี้ยเขาไม่ใส่กางเกงเดฟกันแล้วกางเกงเดฟก็คือใครใส่ก็คือเชยไปแล้วอ่ะหลายคนเลยทำคลิปแบบอีกางเกง skinny no อย่างเงี้ยไม่เอาเขาไม่ใส่เดฟกันแล้วเขาใส่กระบอกเล็กหรือกระบอกใหญ่แล้วมัน back to basic ไปแล้วนะครับกางเกงอันนี้ก็เป็นทรงกระบอกเล็กแล้วก็ดูนะ1 2 3โคตรยืดยืดมากเพราะงั้นเป้าไม่แตก <laughs> ตัวนี้เป็นของ Uniqlo ไซส์ประมาณ M นะครับไม่ใช่ประมาณ M ไซส์ M จะประมาณ M ทำไมวะแล้วก็มันจะมีตรงนี้ด้วยเห็นไหมเหมาะมากสำหรับพวกประเภทคนแบบเราที่ไม่ชอบใส่เข็มขัดเป็นเอวสูงด้วยนะลืมบอกไม่ทำให้สัดส่วนของขาดูยาวมาก รองเท้าคู่เดิมใช้สูตรเดิมตลอดไปเสื้อขาวรองเท้าขาวอยู่ด้วยกันทุกอย่างทุกคน เมื่อกี้ไปส่องกระจกมากลายเป็นว่าชอบแบบอันนี้มากกว่า <laughs> แบบพับคอขึ้นเพิ่งรู้สึกชอบวันนี้วันแรกด้วยเพราะว่าปกติที่ใส่เสื้อตัวนี้มาโดยตลอดอะจะพับลงตลอดอย่างนี้แล้วพอพับแล้วมันแบะแบะแบนแบนนะชอบอย่างนี้มากกว่าแล้วก็ไม่ติดกระดุมเลยนะชอบให้มันเปิดประมาณเนี้ย แล้วก็พับแขนเสื้อขึ้นใส่นาฬิกาเพื่อไม่ให้แขนโล่งเกินนะครับหรือจะใส่สร้อยใส่อะไรก็ได้นะแต่ว่าวันนี้ไม่ได้เอามาใส่ให้ดูเพราะอยากให้มันดูเป็นสิ่งที่สามารถทุกคนก็ใช้กันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สามารถใช้ได้จริงอย่างเช่นพวกกระเป๋าพวกอะไรก็อยากให้มันใช้ได้จริงลุคแรกมันก็จะเป็นประมาณนี้ครับดูเป็นอันนี้ปะหนุ่มออฟฟิศอยู่เหมือนกันนะถ้าไม่ใส่ไปมอก็ใส่ไปออฟฟิศได้กระเป๋าถุงผ้านี้เป็นถุงผ้าของมูจินะครับมันแทบจะเป็นกระเป๋าไปแล้วเป็นย่าม <laughs> อู้รกมากเลย เพิ่งเห็นข้างล่างถุงผ้านี้รับรองว่าใช้ได้จริงแน่ๆเพราะว่าใหญ่มากใส่ชีสใส่อะไรได้ มันก็จะเป็นแบบนี้ครับ และนี่คือลุคแรกครับผม
Oh my god. 'Cause you 너무 아름다워서 you 널 보면 눈이 부셔. And I just can't believe that you don't know, you don't know.
How beautiful you are. You don't know how beautiful. Oh yeah. 시럽 빠진 커피도 달아 좋아. 너의 향기에 모든 건 달콤해지니까. Oh yeah, oh, oh, oh.
โอเค ลุคแรกมันก็จะประมาณนั้นเนาะเรียบๆเนียบๆสามารถใช้ได้จริง ลุคที่2จะลองเป็นเซตยีนบ้างนะครับ เป็นเซตที่ใครๆก็ใช้กันพบเจอในพี่ปี2บนระเบียบและพี่ปี3 <laughs> แต่ก็เดี๋ยวมาดูอีกทีว่าผมจะแต่งออกมาเป็นยังไง เกงยีนเนี่ยใช้เป็นเกงยีนของ Uniqlo นะครับ เหมือนเดิม Uniqlo เจ้าเดิมเพราะว่ามันใส่สบายก็เลยจะชอบใส่ Uniqlo แล้วก็ไม่ต้องเสี่ยงว่าจะมาเจอกับผ้าที่ไม่ดีไหมหรือสีไม่ตรงไหมอะไรไหมคือ Uniqlo ส่วนใหญ่จะถูกใจชาวเราอยู่แล้ว อันนี้เป็นกางเกงทรงกระบอกเล็กนะครับขามันจะใหญ่กว่าไอตัวลุคแรกเมื่อกี้อยู่นะถึงจะบอกว่ากระบอกเล็กก็เถอะทรงโคตรสวยโดยเฉพาะข้างหลังทุกคนเป็นพอมันเป็นเอวสูงแล้วมันเก็บช่วงเอวช่วงอะไรได้ดีมากโคตรสวยเลยเป็นกางเกงที่ทรงสวยมากเสื้อจะลองใส่เป็นแขนสั้นดูบ้างเป็นแบบนี้ครับเห็นป่ะทุกคนก็อาจจะเคยใส่กันอยู่แล้วตอนผมเรียนมหาลัยอ่ะผมชอบใส่เสื้อแบบนี้มากเสื้อแขนสั้นอันนี้มันจะพิเศษตรงที่มันเป็นผ้าลินินนะครับก็จะใส่สบายมากๆเวลามันถูกเนื้อถูกหนังแล้วก็จะฟินๆอากาศถ่ายเทดีไม่ร้อนแต่ข้อเสียก็คือมันบางอยู่ประมาณนึงเห็นป่ะ ถ้าใครไม่ชอบการเห็นนม <laughs> ก็ข้ามตัวนี้ไปไปเลือกแขนสั้นที่มันเนื้อปกติก็ได้ลองไปเลือกเนื้อผ้าที่ชอบดู ลืมบอกเสื้อตัวนี้ของมูจินะครับราคาก็แรงอยู่นะเป็นพันอยู่ไปซื้อแบรนด์อื่นดีกว่าเพราะว่ามันไม่ได้ต่างจากแบรนด์อื่นที่มันราคา drop ลงขนาดนั้นนะมันเป็นผ้าลินินแค่นั้นเองลินินข้อดีมันก็คือมันมีสไตล์เป็นผ้าที่ดูมีสไตล์ใช่ปะข้อเสียก็คือยับมันยับแล้วก็รีดยากไม่รู้ว่าต้องรีดไอน้ำหรือเลยนะผมรีดธรรมดาแล้วมันยากอ่ะมันรีดยากนี่โคตรยากนี่คือรีดนานแล้วนะรีดเยอะแล้วมันก็ยังดูยับใช่ปะแต่มันเป็นเสื้อสไตล์ยับผ้าลินินทุกคนก็คงเข้าใจว่ามันเป็นเสื้อสไตล์ยับอยู่แล้วเสียงผม เริ่มอีกแล้วเห็นนะเสียงแปลกขึ้นเรื่อยๆเซตเนี่ยมันจะเหมาะมากกับกระเป๋าผ้าที่เป็นทรงญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อย แบบนี้อันเดิมเลยโคตรเข้าแค่เนี้ยก็เข้าแล้วนะสามารถใส่ไปมอได้แล้วโคตรดีเลยอ๋อใส่นาฬิกาเพิ่มนิดนึงแล้วกันเพราะว่านาฬิกาทุกคนก็อาจจะต้องใช้กันอยู่แล้วไง โอเคถ้ารักสบายหรืออะไรแค่นี้ก็โอเคแล้วนะครับมันก็จะมี detail ที่เสื้อใช่ปะเสื้อก็ดูชิลกางเกงยีนก็ดูชิลแล้วไอ้นี่ก็ดูชิลถุงผ้าถุงย่ามเนี่ยมันก็จะกลายเป็นลุคชิลๆประมาณนี้ครับ แต่ว่าผมไม่ชิลนะ <laughs> ถ้าผมแต่งผมไม่ชิลหรอกผมจะใส่เสื้อยีนทับเข้าไปอีกตัวหนึ่งครับอันนี้เป็นเสื้อยีนมือสองไม่มีแบรนด์นะอยากให้ดูตัวละ100อะไรเงี้ยตัวไม่ถึง100ด้วยซ้ำเห็นป่ะมันก็มีรอยเปื้อนรอยขาดที่มันเป็นแผลมาแล้วที่ซื้อมาเพราะว่าชอบสีเฉยๆ มันเป็นไซส์ XL อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เอามาใส่ให้มันดูโค้งๆมันก็จะแบบนี้เห็นปะดูเต็มขึ้นเนาะดูเต็มดูอาวุโสถ้าเดินเข้าไปมออ่ะไม่ใช่ปี1ปี2แน่ๆไปเชิงปี3ปี4เลยใส่แล้วดูอาวุโสมากมันก็จะได้ลุคอีกลุคนึงที่เท่ขึ้นแล้วก็กระเป๋าถ้าเน้นใช้งานเน้นใช้ได้จริงใส่ชีทได้ใส่ power bank ได้ใส่กระบอกน้ำหรือว่าล่มได้ก็ใช้เป็นกระเป๋าสะพายข้างอันนี้เป็นของ SHEIN นะครับเอาตรงผมอ่ะไม่รู้ว่ามันมีดราม่าอะไรมาก่อนที่จะซื้อ SHEIN แล้วพอรู้ว่ามันเป็นดราม่าก็ไม่ได้สั่งมันอีกเลยแต่ว่าอันนี้ก็สั่งมาแล้วก็ใช้มันเพราะว่าถ้าไม่ใช้ก็เสียของเนาะถ้าใครอยากได้ก็ไปลอง search ดูเอาเองนะครับพิจารณากันเอาเองนะทุกคนลองสังเกตดูว่ายีนแต่ละชิ้นสีไม่เหมือนกันนะครับยีนกระเป๋าก็จะเป็นอีกสีหนึ่งเห็นนะยีนเสื้อก็จะเป็นอีกสีหนึ่งยีนกางเกงก็จะเป็นอีกสีหนึ่งซึ่งทั้งหมดทั้งมวลมันก็ยังเป็นสียีนอยู่พอมันต่างกันไม่มากอ่ะมันเอามาใส่รวมกันแล้วมันแบบมันดูมีลูกเล่นมันเป็นเทคนิคการแต่งตัวอีกรูปแบบหนึ่งที่หลายๆคนเขาใช้กันเกาหลีหรือต่างชาติไม่ใช่เกาหลีต่างชาติหรอกทุกคนเขาก็แมทกันด้วยสีประมาณนี้อยู่แล้วนะครับการเล่นสีประมาณนี้มันแต่งง่ายลองใช้ดูได้นะไม่ใช่แค่สียีนสีอะไรก็ได้สีขาวสีเทาสีดำชมพูสีเบจสีน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยส้มอย่างเงี้ยผสมผสมกันดูมันก็จะได้ลูกเล่นที่แปลกใหม่อันนี้คือเราไปเจอใหม่ทีนึงนะ <laughs> ไม่ได้เป็นคนคิดค้นขึ้นเองได้นี่ครับหนึ่งลุคเป็นลุคยีนเท่ๆยีนปี4
Someone tell me why you still think about you. Tell me everything I can do. Doesn't mean all the things you said. You already moved on. 관심 없어 어떻게 지내던. I already have a bunch of guys lined up. How'd you lose a baddie like me? You're lost, boy. I'm actually doing just fine. Even when you were not mine, but 가끔씩은 널 잊고 싶은데 그게 잘 안 돼. No, I really need to cut you off. You're always trying to leave me. You're making all these promises and you'd always quit. You're just another hypocrite. 너와 함께한 시간을 후회해. No, you thought that I would always stay, but you thought I'd be yours. 이제 그만할래, no way. Someone tell me why.
ลืมขออีกนิดนึงเตรียมเสื้อยีนมา2อันมันจะมีเสื้อยีนแบบเมื่อกี้แล้วก็เสื้อยีนอีกแบบหนึ่งทุกคนไปได้มาใหม่แต่ว่ายังไม่ค่อยได้ใส่เลยเป็นเสื้อยีนแขนสั้นของซาร่านะครับเท่าไหร่วะ จำไม่ได้ 2,000 อะไรอย่างงี้มั้งถ้าสมมติว่าเบื่อลุคผู้อาวุโสแล้วลองใส่ตัวนี้ก็จะได้อีก feel หนึ่ง มันก็จะได้แบบนี้ครับให้ feel แฟชั่นมากดูเท่อะแล้วก็ดูมันเท่ถ้าไม่ใส่อะไรเลยก็จะเป็นเสื้อ crop มันจะเป็นเสื้อยีนทรงสั้นจริงๆเอามาใส่ให้ดูเฉยๆเพราะเอาไปใส่มหาลัยจริงก็อาจจะใส่ไม่ได้เพราะว่ามันดูผิดระเบียบไปนิดนึงเดี๋ยวถ้ามอไหนใส่ได้ก็ลองดูนะแต่ว่าสำหรับถ้าตัวผมเองอ่ะผมเอาไปใส่ที่มอผมไม่กล้าใส่หรอกเพราะว่าก็เกรงใจอาจารย์อยู่เหมือนกันมันก็ดูเป็นชุดเล่นไปเลยนะใส่ชุดนี้เข้าไป <laughs> ประมาณนั้นเอามาใส่ให้ดูเฉยๆถ้า match กับกางเกงสีกรมตัวนี้เป็นสีกรมผ้าลินินผสมของยูนิโคนะครับเดี๋ยวใส่ให้ดูแล้วกัน เห็นปะมันดูเป็นชุดเล่นไปนิดนึงเนาะ แต่ว่าถ้ามอไหนใส่ได้มอไหนไม่เคร่งมอเอกชนอย่างเงี้ยก็ลองดูนะครับโคตรเท่เลยผมก็อยากใส่ไปมอเหมือนกัน <laughs> โหเท่โคตรก็ดี ก็ชอบ เห็นเปล่าเมื่อกี้แต่งให้ดูหลายแบบมากคือผมชอบใส่เสื้อเชิ้ตเสื้อคลุมเพราะว่ามันใส่ได้หลายแบบดีอย่างนี้ก็อีกแบบนึงเอามาพาดก็อีกแบบนึงเอามามัดเอวก็อีกแบบนึงเห็นปะคลุมแดดก็ได้หนาวก็เอามาใส่หรือถ้าอยากเปลี่ยนลุคเท่ๆหน่อยก็เอามาใส่แบบนี้ตัวในออกใส่แค่เสื้อตัวนอกเฉยๆอย่างเงี้ยมันก็ใส่ได้หลายแบบไงอย่างที่บอกไอเนี้ยตัวเนี้ยก็ใส่ได้ใครใครใส่ก็ใส่แต่ถ้ามอไหนเข่งๆหน่อยอ่ะก็ไม่ต้องใส่ก็ได้เพราะว่าอย่างที่ผมลงคลิปสั้นไปใช่ปะหลายคนก็งงว่าเฮ้ยมอพี่ใส่อย่างนี้ได้ด้วยหรอมอหนูใส่ไม่ได้ค่ะมอผมใส่ไม่ได้ครับใส่แล้วโดนไล่ครับอะไรอย่างเงี้ยก็มีการจะแต่งตัวไปเรียนในคลาสต่างๆอ่ะก็ดูอาจารย์ด้วยดูอด้วยว่าเขาให้ใส่หรือเปล่าเขาเก่งแค่ไหนอย่างของผมผมเรียนเชฟวิชาเลคเชอร์เขาก็จะไม่ซีเรียสเขาจะไปซีเรียสเรื่องชุดเชฟผ้ากันเปื้อนหมวกผ้าพันคออะไรอย่างงี้แทนพวกชุดนักศึกษาเขาไม่ค่อยเท่าไหร่ไงมีแต่รุ่นพี่อะซีเรียสซีเรียสเวอร์ซีเรียสไปทำไมก็ไม่รู้รูปแบบหนึ่งจะใส่เป็นเสื้ออย่างนี้ครับเป็นเสื้อเชิ้ตธรรมดาเชิ้ตขาวธรรมดาเลยแต่มันจะเป็นเสื้อที่แบบเงาเงาเห็นไหมเงาเงาแล้วก็ ออกครีมครีมนิดนึงจริงๆไม่ได้ครีมขนาดนั้นนะที่ในกล้องมันครีมเพราะว่าพื้นมันเป็นสีเหลืองนะครับมันเลยสะท้อนขึ้นมาเป็นสีครีมครีมหน่อยแต่ว่าจริงๆไม่ได้ครีมนะนั่งในห้องแอร์นิดหน่อยก็เย็นติดออกมาแล้วเนี่ยเป็นเสื้อที่ดีมากแปะวาร์ปให้ไม่ได้ด้วยเพราะไม่รู้ว่าซื้อมาจากที่ไหนถ้าจะไม่ผิดน่าจะยูเนียนเป็นร้านขายเสื้อเชิ้ตมั้งเป็นแบรนด์ ขายเสื้อเชิ้ตอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้ว่าอันนี้คือชื่อแบรนด์เขาหรืออะไรไหมถ้าอยากได้ก็ลอง search ดูนะครับโอ้โห พอมัน mass อะทุกคนคนขอวาร์ปตัวนี้โคตรเยอะไม่ต้องไปซื้อของมอเพราะของมอไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ถ้ามอไหนดีก็ซื้อของมอก็ได้นะแต่ของมอผมมันไม่ดีไงแล้วก็แพงด้วยไปซื้อข้างนอกดีกว่าถึงมันจะเป็นเสื้อเชิ้ตขาวเหมือนกันแต่บอกเลยนะมันจะมี detail เล็กๆอย่างเนื้อผ้าตรงเสื้อแขนเสื้อช่วงอกช่วงเอวอะไรอย่างเงี้ยมันจะต่างกับตัวนั้นแหละแล้วพอเราใส่เราจะรู้สึกเองเลยว่ามันดีแค่ไหนในส่วนของความรู้สึกมันต้องไปลองเองผมบอกไม่ได้ ลุคต่อไปที่จะใส่จะเป็นกางเกงสีแบบนี้ครับที่เอาให้ดูตอนแรกใช่ปะมันเป็นสีเบจกางเกงสีเบจใส่ได้นะมอผมใส่ได้ไม่รู้มออื่นใส่ได้ไหมอันนี้จะเป็นกางเกงสแล็กไอตัวเนี้ยเนื้อผ้าจะเป็นผ้าลินินผสมเหมือนกับไอตัวสีกรมนั่นแหละแต่เป็นคนละสีเฉยๆผ้าเดียวกันเลย แล้วก็จะบอกว่าคนขอพิกัดกางเกงตัวเนี้ยเยอะกว่าพิกัดเสื้อตัวเมื่อกี้อีกนะแต่ว่าให้ไม่ได้เหมือนกันเพราะไม่รู้ซื้อมาจากไหนเว้ยมันไม่มีบอกเป็นของจีนของร้านทั่วไปอะไรอย่างงี้มั้งไม่รู้อะซื้อมาหลายปีแล้วตั้งแต่เรียนอยู่จริงๆก็คือใส่ตัวนี้อยู่จริงๆอะตอนเรียนอะจนปัจจุบันก็ยัง เอามาใส่อยู่มันเป็นกางเกงสแล็กธรรมดานี่แหละมันไม่ได้มีอะไรพิเศษไม่ได้ใส่สบายไม่ได้เวอร์อะไรทุกคนสามารถหาซื้อได้แค่ดูสีไปถ้าอยากได้แบบนี้ก็คือไปดูสีเอาเนื้อผ้าก็เลือกตามที่ใส่สบายดีกว่าเสื้อก็จะใช้ตัวเมื่อกี้นี่แหละที่บอก เนี่ยอยากให้เห็นความต่างของทรงเสื้อที่มอกับทรงเสื้อที่ร้านข้างนอกเห็นป่ะเขาจะมีความตัดเย็บช่วงเอวอะตรงเนี้ย เขาจะมีความตัดเย็บช่วงเอวให้มันสลิมขึ้นมันก็จะไม่เป็นตรงลงมามันก็จะไม่เป็นแท่งเลยมันจะมีความแบบช่วงอกใหญ่ช่วงเอวเล็กแล้วก็ช่วงสะโพกลงมาก็จะเก็บได้ดีเขาตัดเย็บมาดีมันก็จะเป็นแบบนี้ฮะใส่ไปมอปกติผมก็จะใส่อย่างนี้แล้วก็พับแขนเสื้อขึ้นจริงๆมีเสื้อคลุมสีเบจเยอะมาก อยากเอาให้ดูนี่คือแค่ที่เลือกมามันจะมีอยู่4ตัวแต่ว่าเดี๋ยวจะเอามาใส่กับตัวนี้จะบอกว่าสีเบจกับสีกรมอะเข้ากันมากมันเป็นอะไรที่โคตรเข้ากันเลยแล้วนี่เป็นเสื้อตัดอ้อยของยูนิโคเหมือนกันครับอันนี้ซื้อตามได้ลดราคาบ่อยด้วยตัวนี้ แบบนี้ สามารถใส่ไปมอได้ครับสบายเลยอย่างเงี้ยดูดีดูญี่ปุ่นมากตัวนี้ใส่แล้วเป็นญี่ปุ่นนิปปอนบอยกระเป๋าแนะนำอันเดิมเพราะมันใช้ได้จริงด้วยเข้ากับความเป็นญี่ปุ่นมากๆดูดีเนาะ เป็นสีที่ดูดีมากเลยอันนี้ผมใส่ไปมอได้จริงๆอย่างเงี้ยผมมีกระเป๋าอีกอันนึงที่เป็นสีตุ่นๆเหมือนกันอันนี้เป็นสีเขียวตุ่นๆหน่อยมันก็จะไม่ไกลกับสีเบจแล้วก็สีกลมมากอันนี้ก็ใช้ได้จริงเหมือนกันพอเอามาแมทด้วยกันแล้วมันก็จะดูเข้ากันเพราะว่าสีมันไม่ได้ต่างกันมากอันนี้ก็อยู่ที่คนชอบเลยว่าชอบแบบไหนกระเป๋าอันนี้เป็นของชีนเหมือนกันซื้อมาพร้อมอีตัวยีนนั่นแหละแต่ว่าข้อเสียของมันคือมันยับต้องรีดก่อนใช้อีกพอจะใช้แล้วก็ยับเกินเนี่ยยับมากๆเลยนะต้องรีดอ่ะมันก็เลยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ถ้าเราเอามาคุมอีกแบบหนึ่งอ่ะมันก็จะได้เหมือนกันนะทุกคนดูดีเลยแหละ ดูดีเลยดูเป็นคนเมืองหนาวเลยอ่ะ สุดยอดตัวหนึ่งสุดท้ายอ่ะจะลองเปลี่ยนกางเกงดูเผื่อทุกคนจะได้เห็นความต่างว่ากางเกงที่เป็นเนื้อผ้าสแล็กกับกางเกงที่เป็นทรงเดียวกันแต่เป็นคนละเนื้อผ้ามันจะดู feel ต่างกันไหม ต่างอย่างที่หนึ่งก็คือตัวนี้เป็นเอวสูงนะครับพอเป็นเอวสูงแล้วมันก็จะทำให้สัดส่วนขาเราดูยาวกว่าปกติคนอาจจะสังเกตเห็นแล้วว่าเทรนด์ช่วงเนี้ยกางเกงเอวสูงจะมาเพราะเกาหลีเขาใส่เยอะเกาหลีเขาจะชอบใส่เอวสูงกันเยอะเกาหลีกับจีนนะนี่ Mood เปลี่ยน mood เปลี่ยนอยู่นะ มันจะดูชิลขึ้น แล้วก็ดูไกลๆอาจจะไม่เห็นความต่างอะไรเท่าไหร่ แต่พอดูใกล้ๆแล้วอะแล้วจังหวะการขยับมันก็จะเห็นเลยว่ามันไม่ได้แน่น ไม่ได้ตึงแต่สบายอากาศถ่ายเทกว่า ตัวนี้เป็นของ <laughs> Uniqlo เหมือนกัน Uniqlo ทั้งเซ็ตเลย เป็นผ้าลินินนะครับ ผ้าลินินก็คือผ้าห่อศพมัมมี่ ประวัติของผ้าลินินน่ะเขาเอาไว้ห่อศพมัมมี่ แล้วก็ด้วยความที่มันเป็นผ้าที่หาได้ง่ายระบายอากาศได้ดี แล้วก็คุณภาพดี เขาก็เลยเอามาใช้กันเยอะมากขึ้นช่วงหลังๆ เอามาใช้ในเฟอร์นิเจอร์ด้วยนะ ใช้ในเฟอร์นิเจอร์ ใช้ในเสื้อผ้านี่แหละ โอ้โห <laughs> ชอบดูดีมาก ผมมองไม่เห็นนะ ทุกคนเห็นอยู่ใช่ไหม ดูดีโคตรเลยอะอันโอ้เป๊ะ ใส่ไปมอได้ ดูเป็นญี่ปุ่น หนุ่มญี่ปุ่นมากอะใส่ไปอ่านหนังสือไปมอไปแบบสุดยอด มันดีมันใช่
I'm doing alright without you, baby. 너 없이도 나 잘 살아, okay. Took your number off my phone. I'm doing better on my own. 생각조차 안 나 좋았던 나도. Without you, baby, oh, I feel brand new. Took your number off my phone. I'm doing better on my own. I'm doing better, doing better, doing better on my own. I'm doing better, doing better, doing better on my own. I kinda wish I'd never met you. If I knew the things you would put me through, yeah. 그냥 이 모든 게 싫어졌어. 시간 낭비 같아, don't me. What's the point, baby? Let it go, baby. I know you call me.
เป็นไงบ้างครับ นี่ก็คือทั้งหมดที่จะเอามานำเสนอในวันนี้ เป็น lookbook ที่ผมคิดขึ้นมาเอง คิดว่าถ้าเรียนอยู่ก็น่าจะใส่ประมาณนี้ไป แต่อันไหนที่ใส่ได้ก็จะใส่ อันไหนที่ใส่ไม่ได้ก็ไม่ใส่ดีกว่า ยังไงก็ลองเก็บไปใช้กับสไตล์ที่ตัวเองชอบดูนะครับ ผมไม่รู้ว่าทุกคนชอบ สีประมาณไหนชอบ สไตล์ประมาณไหน แต่ก็หวังว่าคลิปนี้มันจะไปสร้างประโยชน์อะไรให้คนดูได้บ้างนะ แต่สุดท้ายแล้วนะ เสื้อผ้ามันควรเป็นสิ่งที่เสริมความมั่นใจเราอะถ้าสมมุติว่าเราใส่แล้วเรารู้สึกว่ามันไม่ค่อยโอเค ใส่แล้ว ไม่มั่นใจเลยว่ะก็ไม่ต้องใส่ดีกว่าไปใส่อย่างอื่นใส่ที่มั่นใจดีกว่านะครับ ใครจะว่าไงก็ให้มันเป็นเสียงที่ลำดับรองลงมาจากเสียงของเราดีกว่าเราความคิดของเราไว้ก่อน ถ้ามันไม่ได้เดือดร้อนใครก็ไม่ต้องแคร์อะไรมากหรอกครับ ใส่แล้วมั่นใจก็ถือว่าเป็นเสื้อผ้าที่ดีแล้วฮะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วนะฮะ บ๊ายบาย
Oh yeah. 싫어 빠진 커피.